งาเก่างา
สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ
เป็นแบบ
วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อรุ่ง มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ
เก่า แต่ว่าถ้าเล่มที่ว่า
เล่มแรกนะคะ
ดูน้องที่ว่า
เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ
เล่มใหญ่ อันนี้ทำไมเขาถามว่าถูกกว่าเขา
ความยาวอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะ
ตรงที่ฝักอ่ะ ไม่เหมือนกัน
เล่มนี้
อันนั้นจะรัดนาคนาค
เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งนะคะ
นาคเยอะกว่ากัน แล้วก็อันนี้เหมือนน้ำไม่ได้รัดนาคนาคเป็นฝัก
ด้ามไม้ฝักไม้นะคะทุกท่าน
แต่ทั้งนาคแต่ข้างล่าง
นี่นะคะ
เป็นนาค
ความแตกความร้าวของไม้นะคะเพราะว่าเป็นความเก่านะคะ
ต่างกันต่างนี่ ไม่ก็
นี่นะคะ
ก็อันอันนั้นมันมันมันมีนาคมีมีนาค
ตรงด้ามนี้จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ
ก็เลย
ทุกท่าน
เกี่ยวกับนาคด้วยเงินด้วย
นี่นะคะ ดูความเก่าของไม้นะคะ ดูความแตกร้าวของไม้นะคะ
จองเล่มไหน
นี่นะคะ
อ่าเล่มใหญ่เนี่ย <laughs> สุดยอดแล้ว นี่สุดแล้วนะเนี่ย
นี่นะคะ
สุดแล้วเอาเอาเอาแบบคู่ไหมล่ะเอาคู่สาริกา
เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ทุกท่าน
อันนี้คู่สาริ <laughs> นี่อันเนี้ย
นี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งนะคะวัดหนองสีนวล
งามมากเลยนะเล่มเนี้ย น้ำเอาเงินด้วยไป
จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เพราะว่าเราอธิษฐานจิตแล้วนอนถ้าเรา
เป็นลายเสมาเปลวเพลิงนะคะ
ถ้าเราจะนอก
ทุกท่าน
รักษาเราถอดใบมีดออกนะ
นี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่ง
เรานอนตามที่ตามกินเนาะ
สวยงามนะคะ ทุกท่าน ได้มาแบบไหนก็ให้ทุกท่านชมแบบนั้นนะคะ
แต่สวยมากมีดเล่มนี้พอดีน้ำหนัก
มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ
ใช่เล่มใหญ่
พุทธคุณของหลวงพ่อรุ่งนะคะ
เดี๋ยวจะวีดีโอให้ดูจะชัดอีก
นี่นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้
เออแป๊บๆก็ได้ดูแบบชัดๆเลย
เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ
ไม่ได้อะไร
เฉพาะใบนี้อยู่ที่แปดนิ้วนะคะทุกท่าน
น้ำไปเอามีดล็อตใหญ่มาแล้ว
อยู่ที่แปดนิ้วนะคะ
จ้าจ้าได้
ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะ
เก็บไว้ จะ เพราะว่าเราเก็บไว้ให้ให้เงินเยอะ
นี่นะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวจะได้จัดพิมพ์แล้วนะคะได้งั้นจ้าจ้าขอบคุณมากๆค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ทั้งด้ามและฝักนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา มาดูความยาวของมีดนะคะ ด้ามรวมฝักอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ เล่มนี้ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งทั้งสามเล่มเลยนะคะ ที่ลงวันนี้นะคะ นี่นะคะ รับชมด้านในของมีดกันนะคะ จะเป็นทรงนี้นะคะ เล่มนี้ นี่ก็สวยงามนะคะ สำหรับพกพานะคะ มีดหลวงพ่อรุ่ง ใบมีดสวยนะคะ มวลสารแน่นหนาไม่สั่นไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะลงตะกรุดไว้ที่สันมีดนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเล่มสุดท้ายนะคะ เล่มสุดท้ายจะเป็นรุ่นขนาดเล็กๆ เป็นรุ่นสาลิกาเลยนะคะ มีดเล่มนี้ ด้ามรวมฝักนะคะ ความยาวอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะ ไม่ถึงสี่นิ้วดีนะคะ เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ เล่มนี้ ก็จะรัดด้วยหวายนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่ง รับชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะ ใบมีดก็จะอยู่ลักษณะนี้ เล่มเล็กๆขนาดพกพานะคะ ใครอยากบูชามีดหลวงพ่อลุ่งไปติดตัวหรือเอาไปไว้ที่บ้านนะคะ ชื่อก็เป็นสิริมงคลแล้วนะคะ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ มวลสารแน่นหนานะคะ ทุกท่าน ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ เฉพาะใบจะอยู่ที่วัดให้ทุกท่านดูนะคะ จะอยู่ที่สองนิ้วนะคะ เล่มนี้ เป็นมีดปากกาเลยนะคะ เป็นมีดสาลิกานะคะ เล่มเล็กๆขนาดพกพาไปไหนมาไหนนะคะ เอาติดกระเป๋าไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน สวยงามทั้งสามเล่มนะคะ มีทั้งสามไซส์สามขนาดนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ มีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ สวยงามทุกเล่มนะคะ สุดท้ายนี้นกก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ